นี่จังหวะนี้ครับ
ทำไมถึงตั้งใจที่จะฟันศอก
นี่ เพราะจังหวะนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นสัญชาตญาณนะหรือว่าจังหวะมันได้ก็ไม่แน่ใจนะครับ
เขาก้มมาจะต่อยท้องใช่ไหมมันเลยได้จังหวะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่ฟุกนะ
ก็อาจจะฟุกด้วยก็ได้ <laughs> ในจังหวะนี้
แล้วทำไมจังหวะนี้คุณถึงได้ลงไปนอนล่ะคะ
<laughs> มันคิดไม่ออกครับเพราะว่าจังหวะนั้นเราคิดว่าเขากำลังเมาอยู่นะผมก็เลยใช้จังหวะนี้เพื่อจะปิดเกมนะครับจะลุกกระโดดถีบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผมฤทธิ์เทวดานะครับ
น้ำตาลค่ะ กับช่อง Rittewada Channel และ Facebook Fanpage ฤทธิ์เทวดาสิทธิกุลค่ะ
ครับผมพบกับเราสองคนเป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับก็สำหรับ
สาม
อี พี นี้ก็ไปชมเดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศการฟิตซ้อมการเตรียมตัวก่อนชกไฟต์ล่าสุดของผมซึ่งชกกับโลโบภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ
ไปชมเบื้องหลังค่ะ แล้วก็เป็นการเล่าความรู้สึกของฤทธิ์เทวดาเองค่ะ
ใช่ครับแล้วก็หลายๆคนอาจจะได้ดูไปแล้วนะครับสำหรับไฟต์นี้ก็ผมจะเอามาเล่ามามาเล่าบรรยากาศความรู้สึกสำหรับไฟต์ล่าสุดนะครับว่าเป็นยังไงบรรยากาศจังหวะ
สำหรับการซ้อมไฟต์นี้ของฤทธิ์เทวดานะคะ ฝึกซ้อมที่ค่ายราชามวยไทยที่เพิ่มสินค่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็มีมือเป้านะครับเป็นพี่ฤทธิเดชนะครับทำการฟิตซ้อมนะครับทำการจับเป้าให้ครับผมสำหรับไฟต์นี้ก็ฟิตเก็บตัวสิบสี่วันนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นผมก็ได้ไปเก็บตัวมวยสากลกีฬาภายในกองทัพเรือเอ้ยกีฬากองทัพเรือใช่ครับกีฬากองทัพเรือมาก่อนแล้วแล้วก็เข้ามาฟิตซ้อมมวยไทยต่อเลย
และคู่ปล้ำมีใครบ้างคะ
คู่ปล้ำก็มีหลายคนนะครับก็มีสอนขาวมีเจมส์ศักดิ์ครับก็หลายคนนะครับช่วยลุมปล้ำลุมซ้อมเพราะว่าไฟนี้ก็ต้องเตรียมตัวรับรับรับมือเพราะว่าต้องปล้ำเยอะๆเพราะว่าเขาเป็นมวยเข่านะครับแล้วก็แข็งแรงด้วย
และ อาวุธเด็ดที่เตรียมไปนี่อะไรคะ
อาวุธสำหรับไฟนั้นก็ถือว่าเตรียมเตรียมทุกลูกนะผมว่าซ้อมก็เนี่ยก็เนี่ยดูภาพการฟิตซ้อมควบคู่ไปเลยครับก็จะเน้นทุกอาวุธนะครับ
มีแรงกดดันไหมคะไฟต์นี้
ไฟนี้ก็ถือว่าเป็นไฟที่ก็ไม่กดดันเท่าไหร่นะครับผม
ดูร่างกายนะคะ บอกเลย วันนี้รับเขา นี่มาถึงบรรยากาศตอนชกแล้วนะคะ
ตอนชกแล้วนะครับนี่ครับเป็นยกที่หนึ่งนะครับวันนั้นต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์นะครับผมอยู่มุมแดงนะครับส่วนโลโบ้ภูเก็ตไฟท์คลับเป็นมุมน้ำเงินนะครับนั้นชกกันที่จังหวัดสงขลา
ศึกสิงห์มาวินบวกมหาวชิราวุธค่ะ
ใช่ครับ
ชกไว้เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกสาม ค่ะ
ครับผมสำหรับยกที่หนึ่งนะครับก็นี่ครับผมต้องรับจับทางนะครับส่วนเขาก็จะเดินเดินค่อยๆเบียดนะครับก็ยังเดินไม่เร็วเท่าไหร่นะครับดูจังหวะชิงดูเชิงกันอยู่นะครับ
ระหว่างอยู่บนเวทีความคิดเป็นไง
ก็ความคิดยังไงก็คือหมายถึงว่า ต่อยอะเราจะคิดยังไงใช่ไหม
ใช่
ก็คือ เราก็ต้องดูเขาเขาด้วยไปด้วยนะครับว่าเขาจะมา เดินเร็วเดินช้านะครับเราก็ต้องเตรียมอาวุธรับมือไว้นะครับ
ยกหนึ่งก็ยังช้าอยู่นะ
ใช่ครับเขายังเดินช้าๆอยู่เขายังไม่เร่งนะครับเพราะว่ามวยเข่าส่วนมากเขาจะมาเร่งยกสามสี่นะสามสี่ห้าจะเป็นยกของมวยเข่าเลยนะครับปลายยกสามอย่างเงี้ย นี่ครับยกที่หนึ่ง ก็ผมก็ ยังไม่เร่งมากใช่ครับเรื่อยๆแล้วก็เพราะว่าไฟนี้เพิ่งกลับมา
เรื่อยๆใช่ไหม
ต่อยหลังจากไป สอบไปต่อยชกมวยสากลทีมชาติครับเก็บตัวสากลทีมชาติประมาณ สองปีกว่านะ
พูดถึงว่าสเต็ปหมัดดีขึ้นมาก
เหรอในความในสายตานี่ดูดีขึ้นเหรอ
ใช่ โดนศอกกลับไปแล้ว
โอ้ยจังหวะนี้ก็คือ ตั้งใจนะครับเพราะว่าผมผมจะแยบก่อนแล้วก็ศอกกลับนะครับให้เขา
เย็บให้เขาพะวง
ใช่แล้วก็
แล้วเราก็จะได้จังหวะ
ครับก็ลูกนี้ก็ตั้งใจนะครับ แต่ใครจะมองเป็นลูกฟุกก็ได้ <laughs> อาจจะฟุกไปด้วยก็ได้ครับจริงๆก็ฟุกนะ
ไม่แต่มันเป็นจังหวะจริงๆ
อืมก็ นั่นแหละครับ
เพราะว่าถ้าไม่ ไม่ได้ ถ้าไม่ได้จังหวะจริงๆก็จะออกไม่ ไม่ได้ไง
ใช่ครับ แต่ว่าจังหวะแบบนั้นก็มีโอกาสพลาดได้เหมือนกันนะ
ใช่ ตั้งแต่ดูมานี่ แข้งซ้ายยังไม่ทำงานเลยนะ
โอ้เก็บไว้ไง
เก็บไว้ด้วยเหรอ
ยังยังยังไม่ได้ออก <laughs> นี่ครับ ยกที่สองยังเนี่ยยังนะ
ยกหนึ่งอยู่
ยังยกที่หนึ่งอยู่นะครับโอ้ผม พากไปก็ลืมดูมวยไปด้วยนี่ <laughs> นี่ครับยังไม่ ยังไม่ได้ยังไม่ปิดเกมนะครับเพราะว่า เราก็ยังไม่เร่งมากเพราะว่ายืนระยะเขาต่อยห้ายกมาสม่ำเสมอกว่าเพราะว่าอย่างเราเราก็เพิ่งกลับมาด้วยครับ
ใช่
ก็ต้อง เช็คการยืนระยะดีๆก่อน
ถ้าให้พูดจุดแข็งของโลโบนี่เป็นยังไงคะ
โอ้เขาเป็นมวยเข่าตามที่ว่าดูก่อนต่อยนะที่ศึกษามาก่อนก็คือเขาจะเป็นมวยเข่าแข็งแรงนะครับแล้วก็มีศอกมีหมัดด้วยนะ นี่ครับเขาเดินเขาเริ่มเดินเร็วนะดูในยกนี้ใช่ครับเริ่มเดินติดตัวแล้วนะครับนี่ผมก็ได้ใช้จังหวะถีบเพื่อสกัดจังหวะเขานะครับ
ยกสองแล้วค่ะ
นี่ครับผลักออกไปครับ นี่จังหวะนี้ครับ
ทำไมถึงตั้งใจที่จะฟันศอก
นี่ เพราะจังหวะนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นสัญชาตญาณนะหรือว่าจังหวะมันได้ก็ไม่แน่ใจนะครับ
เขาก้มมาจะต่อยท้องใช่ไหมมันเลยได้จังหวะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่ฟุกนะ
ก็อาจจะฟุกด้วยก็ได้ <laughs> ในจังหวะนี่
แล้วทำไมจังหวะนี้คุณถึงได้ลงไปนอนล่ะคะ
<laughs> มันคิดไม่ออกครับเพราะว่า จังหวะนั้นเราคิดว่าเขากำลังเมาอยู่นะผมก็เลยใช้จังหวะนี้เพื่อจะปิดเกมนะครับแต่ลูกกระโดดถีบ ก็อาจจะเป็น มันก็คิดไม่ทันนะเพราะว่าจังหวะมันได้หรือว่ายังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่ก็ใช้จังหวะต่อยหมัดปิดเกมมาเลยนะครับ
เน้นปิดเกมเร็ว
ปิดเกมเร็วครับเพราะว่าระยะยาวอาจจะ
ไม่แน่
ใช่ครับ นี่ครับก็ลูกนี้ อาจจะเห็นหลายคนนะ
ใช่
หมายว่าผมอาจจะใช้จังหวะนี้ศอกหลายคนหลายๆคนอาจจะเคยดูหรือเปล่านะ นี่เป็นภาพช้า ก็เคยจังหวะแบบนี้อาจจะเห็นไฟ ต่อยเดอะสตาร์ ต่อยสีมนุษย์ นะ
พูดถึงว่าเป็นลูกเก่งของเราได้ไหม
ลูกฟุกก็ได้ครับเป็นลูกฟุกดีกว่า
แหมก็ฟุกหลายครั้งเหลือเกินนะ
นี่ครับ แต่ลูกฟุกมันก็อาจจะมาจากการ ฝึกซ้อมนะครับแบบว่าทำให้มันชิน ทำให้มันแบบว่า ทำอยู่สม่ำเสมอจนมันจดจำแล้วครับ นี่ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการชกไฟนี้แล้วก็ การซ้อมการต่อย นี่แล้วก็ไฟต่อไปอาจจะเห็นแบบนี้นะครับเพราะว่าผมอาจจะมา พูด ก่อนชกใช่ครับการฟิตซ้อมแล้วก็มาการต่อย
บรรยากาศ
ครับผม
และภาพภาพหลังนี้ก็เป็นบรรยากาศ ตอนชกเสร็จค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ แล้ว พูดถึงว่าถ้าสมมุติแพ้จะเอามาลงไหมก็เอามาลงนะครับเดี๋ยวเอามาลงแล้วก็อาจเพราะว่ามันก็อาจจะเป็นผลดีเพราะว่าเอามาลงแล้วก็แฟนๆช่วยดูอาจจะเป็นแบบว่าแนะนำลูกแก้ไขใช่ครับ
ช่วยติชมด้วย
ว่าเราต้องแก้จุดดีจุดเสียตรงไหนครับผม
ใช่
ก็จะได้มองเห็นจุดบอดด้วยของตัวเองนะครับจะได้พัฒนาต่อไปก็ อี พี นี้ก็จบลงไปแล้วนะครับถือว่าเป็น อี พี ก็ เป็นรูปแบบใหม่แล้วก็สร้างคอนเทนต์ใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับก็อยากให้แฟนมวย รู้จักเราหลายๆด้านนะ อาจจะเป็นเดี๋ยวผมอาจจะเป็นไปทำอาหารหรืออาจจะเป็นการฟิตซ้อมล้วนๆหรือว่า ครับหลายๆแบบให้ แฟนมวยได้ติดตามและรับชม
สำหรับวันนี้นะคะ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทาง YouTube ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนค่ะ
ครับผม
จะได้มีคลิปมาให้แฟนๆชม
ชม
เยอะๆค่ะ
บ่อยๆครับผมฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดดูจบแล้วกดแชร์
คอมเมนต์มาได้นะคะ
ครับ ครับแล้วก็คอมเมนต์คอมเมนต์ติชมได้นะครับ ก็วันนี้ก็ จบลงแล้วเดี๋ยวผมสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนครับพบกัน อี พี ต่อไปนะครับฝากติดตามชมด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย